วันที่ 19 มีนาคม 2558 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที สพป.นราธิวาส เขต 2 จัดการแข่งขันกีฬานักเรียน เพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนของเขตพื้นที่การศึกษา ไปเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ภาคฤดูร้อน ตามโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนใต้ ซึ่งจัดขึ้น ณ สนามกีฬามหาราช เขตเทศบาลเมืองสุไหงโก-ลก อำเภอสุไหงโก-ลก จังหวัดนราธิวาส ซึ่งกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา โดยนายสุพจน์ มณีรัตนโชติ รอง ผอ.สพป.นราธิวาส เขต 2 และนายธีรพล เพชรนิล เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ ทั้งนี้ การแข่งขันกีฬาดังกล่าว มีจำนวนกีฬา 5 ประเภทประกอบด้วย ฟุตบอลทีมชาย ฟุตซอลทีมชาย วอลเลย์บอลทีมหญิง เซปักตะกร้อทีมเดี่ยวชายหญิง และกีฬาวิ่ง 31 ขาสามัคคี ซึ่งในช่วงเช้าของวันนี้ เป็นการแข่งขันฟุตซอลรุ่นอายุไม่เกิน 12-15 ปีทีมชาย ระหว่างนักเรียนของศูนย์เครือข่ายโรงเรียนสากอ กับนักเรียนของโรงเรียนในพื้นที่อำเภอแว้ง สร้างความสนุกสนาน ความสามัคคีกันเป็นอย่างมาก สำหรับทีมที่ชนะจะได้เป็นตัวแทนของเขตพื้นที่การศึกษา ไปเข้าแข่งขันในระดับจังหวัด ในวันที่ 28 มีนาคม 2558 ณ สนามกีฬาเทศบาลเมืองนราธิวาส อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส